นะคะที่จังหวัดตากค่ะตอนนี้ก็มีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็ล่าสุดนั้นมีรายงานนะคะว่าพบผู้ติดโควิด สิบเก้า เพิ่มหนึ่งคนในพื้นที่อำเภอพบพระติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณปัดเสรีรักษ์ค่ะรายงานสดมาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะคุณปัดเชิญค่ะ
ครับคุณธีรเดชคุณมณีนาถครับเมื่อวานนี้นะครับที่จังหวัดตากนะครับพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเพิ่มหนึ่งคนนะครับซึ่งอยู่ในเขตอำเภอพบพระ โดยตลอดตามแนวชายแดนนะครับทำให้การป้องกันนะครับมีมาตรการควบคุมอย่างเข้มงวดมากขึ้นครับ ชาวบ้านตามชุมชนแนวชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับได้ตั้งจุดตรวจตามช่องทางธรรมชาติทั้งหมด สิบสี่ หมู่บ้านนะครับเพื่อคัดกรองคนเข้าออกหมู่บ้านตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตากอย่างเข้มเคร่งครัดครับ หลังพบผู้ติดเชื้อในพื้นที่อำเภอพบพระหนึ่งคน ไม่เพียงแต่ในพื้นที่อำเภอพบพระเท่านั้นนะครับชายแดนบริเวณอำเภอแม่สอดก็ตั้งจุดตรวจสกัดเช่นกันนะครับเพื่อป้องกันการลักลอบข้ามฝั่งแม้ก่อนหน้านี้ชาวบ้านที่นี่นะครับจะข้ามไปมาตามวิถีชีวิตดั้งเดิมแต่หลังจากที่มีการประชาสัมพันธ์ครับชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ครับ
ชาวบ้านก็ตื่นตัวมากเพราะว่าการเสนอข่าวแล้วก็รอบแรกแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ไปบ้าง แล้วก็ อย่างวิถีชีวิตชาวบ้านของเราเนาะการทำมาหากินก็ยังเดิมๆอยู่ การข้ามไปข้ามมา แต่เราก็ต้องมีการเข้มงวดบ้างเนาะค่ะ
ส่วนที่ด่านคัดกรองขาออกจากอำเภอเมืองแม่สอดนะครับจะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ประจำด่านนะครับจะให้รถป้ายทะเบียนต่างจังหวัดนะครับมาลงทะเบียนและซักประวัติก่อนจะปล่อยให้เดินทางต่อไปครับซึ่งตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมามีทั้งประชาชนและนักท่องเที่ยวรวมถึงรถขนส่งนะครับมาจอดและทำตามขั้นตอนที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด โดยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ และล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับยังคงมีคนไทยที่ทำงานในบ่อนคาสิโนฝั่งประเทศเมียนมาได้ประสานเจ้าหน้าที่ไทยขอข้ามกลับมาอีกจำนวน ยี่สิบเจ็ด คนครับซึ่งอยู่ในระหว่างการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งข้อมูลล่าสุดขณะนี้นะครับมีผู้ที่ข้ามมายังฝั่งประเทศไทยแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนครับ โดยข้อมูลจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดจังหวัดตากเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาระบุนะครับว่าขณะนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อย คนนะครับรักษาหายแล้ว สามสิบสอง คนกำลังรักษา หกสิบเจ็ด คนนะครับและเสียชีวิต หนึ่ง คนครับ ครับเมื่อวานนี้นะครับนายกรัฐมนตรีนะครับได้ประชุมทางไกลหรือว่าวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดตากนะครับโดยได้เสนอนะครับว่าให้เริ่มมีมาตรการเชิงรุกในการตรวจโรงงานที่มีแรงงานเมียนมาทำงานอยู่เป็นจำนวนมากนะครับประกอบกับเรื่องการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามให้เร่งสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่และการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับต้องไม่ใกล้ชุมชนครับคุณธีรเดชคุณมณีนาถครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณปัดนะคะรายงานมาจากพื้นที่อำเภอ แม่สอดจังหวัดตากนะที่รายงานว่าตอนนี้ที่พบพระค่ะพบผู้ติดโควิด สิบเก้า เพิ่มอีกหนึ่งคนก็ทำให้ตอนนี้ขณะนี้นะคะหลายจังหวัดก็มีการเพิ่มมาตรการเข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ